สวัสดีครับพี่น้องเหล่านักลาทุกท่านนะครับ สำหรับ สิ่งที่ เหล่านักลาหรือแล้วก็ Net Control หลายท่านนะครับ รวมถึงความจริงเหล่านักลาทุกคนอนาคตก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่ Net Control ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งถ้าวันที่เกิดภัยพิบัติเนี่ยเราเลือกไม่ได้ว่า เราจะเจอ ลูกลูกข่ายที่ เป็นทั้ง อาสาสมัครกู้ภัยกู้ชีพนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น international คือเป็น วี อาร์ หรือเป็นนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ และก็การสื่อสารอะไรที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษใช้ตัวอักษรนะครับ จะต้อง ใช้ Phonetic alphabet ทั่วโลกนะครับ เขาจะใช้ ITU Phonetic alphabet ทั่วโลกเหมือนกันนะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้อง ใช้ การอ่านออกเสียงและฟัง Phonetic alphabet ให้ได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการประสานงานในอนาคตนะครับ ในปัจจุบันอาจจะยังไม่จำเป็นมากนักนะครับ แต่ว่าถ้าฝึกไว้แต่เนิ่นๆ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ ก็ผมอยากจะขอเริ่มนะครับ ตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษมีอยู่ ยี่สิบ กว่าตัวเท่านั้นเองนะครับ เรา มาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะครับ ตัว A นะครับ ตัว A อ่านว่า Alpha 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 นะครับ Alpha ตัว B นะครับ Bravo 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 C Charlie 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 D Delta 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 E Echo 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 F Foxtrot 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 นะครับ G Golf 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 H นะครับคือ Hotel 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 I India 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 นะครับ J Juliet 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 นะครับ K Kilo Kilo L Lima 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 M Mike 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 N November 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 O Oscar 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 P Papa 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 Q Quebec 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 R Romeo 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 S Sierra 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 อาจจะอ่านว่า Sierra นะครับ ให้อ่านเร็วนิดนึงนะครับ ให้พูดเร็ว Sierra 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 T Tango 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 U Uniform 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 V Victor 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 W Whiskey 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 X X-ray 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 Y Yankee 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 Zu Zulu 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 เท่านี้เองนะครับ ก็มี Alpha Bravo Charlie Delta Echo Foxtrot Golf Hotel India Juliet Kilo Lima Mike November Oscar Papa Quebec Romeo Sierra Tango Uniform Victor Whiskey X-ray Yankee Zulu แค่นี้เองครับ มีเท่านี้นะครับ ลองอ่านออกเสียงตามๆดูนะครับ เผื่อจะได้นะครับ ขอบคุณครับ ต้องทำได้ดิ